ป้าลักษณ์เกษตรรอบบ้านสวัสดีค่ะ พาเพื่อนๆมาดูอะไรกันคะเพื่อนๆจ๋า แตงโมป้าลักษณ์ได้กินแล้วเพื่อนๆจ๋าดูอะไรแตงโมป้าลักษณ์ได้กินแล้วค่ะ เป็นแตงโมอะไรรู้ไหมคะ แตงโมลอยฟ้าค่ะป้าลักษณ์ห่อไว้แบบว่าป้าลักษณ์เลี้ยงแบบว่าแบบปลอดสารค่ะเพื่อนๆ ปลอดสารนะคะไม่ใช่อินทรีย์นะคะ ก็จะมีใส่ปุ๋ยวิทยาศาสตร์บ้างค่ะ เพื่อ ประสิทธิภาพดีขึ้นแต่ก็ไม่ได้มีสารเคมีที่ว่ากำจัดแมลงที่เป็นสารเคมีแรงๆนะคะ นู่นนะเป็นลูกเต็มเลยค่ะนู่นอีกลูกนึงค่ะใหญ่มากมากมากเอาเป็นว่าใหญ่มากไม่เต็มที่สักเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆเพราะว่าป้าลักษณ์เผลอนิดนึง ตอนช่วงที่เขามีดอกนะคะ ตอนช่วงที่มีดอกอ่ะ3 วันป้าลักษณ์ไม่ได้เข้ามาในโรงเรือนเลย แล้วก็เป็นเหตุผลว่าใบดอกน้องก็จะร่วงไปเป็นที่ยอดป้าลักษณ์ไม่ได้เด็ดยอดช่วงที่เขาเป็นดอกนะคะ มาเด็ดช่วงปลายแล้วก็ได้เท่านี้โอเคเป็นมันสุดยอดจริงๆนะคะเพื่อนอ่ะมันสุดยอดเลยถึงได้เป็นลูกอ่ะลูกก็จะได้ไม่ค่อยใหญ่นะคะแต่เอาจริงหวานนะคะ อายุได้60 วันแล้วค่ะป้าลักษณ์ลงปลูกวันที่18ค่ะแตงโมลอยฟ้าป้าลักษณ์ นี่เสร็จแล้วก็ถางบางกระถางนะคะมันต้นไม่งอกค่ะป้าลักษณ์ก็จะเอาแตงกวาญี่ปุ่นมาลงค่ะนี่ก็ได้กินลูกนะหลายชุดแล้วค่ะ มาลงใส่ไว้กับกล่องโฟมนะคะเพื่อนๆเห็นไหม กล่องโฟมป้าลักษณ์ก็จะมีอะไรมีผักชีด้วย มีผักชีลาวผักชีไทยอยู่ฝั่งตรงนู้นผักชีลาวค่ะ ทางนี้คือผักชีไทยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมเอาให้คุ้มเอาให้คุ้ม ใช้ประโยชน์ที่สูงสุดเป็นลูกเต็มเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า เห็นไหมคะ ก็ใกล้จะได้เก็บเกี่ยวแล้วค่ะ ส่วนตรงนี้ ป้าลักษณ์ไม่ได้รดน้ำค่ะตาย <laughs> มีไม่ว่างบ้างตรงนี้ก็จะเป็นของเจ๊ไต่นะคะ นี่ค่ะอายุ60 วันก็ใหญ่นะนี่อยู่ในเปลค่ะใหญ่ได้เหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วก็ยังไม่ถึงอายุสักเท่าไหร่ป้าลักษณ์ก็ลองไปกินดูเมื่อวานนี่โอ้โหเพื่อนๆลูกเล็กๆนี่ไม่ธรรมดานะคะคือหวานนะคะเนี่ยหวานหวานหวานเย็นมากเลยนะคะหวานกว่าที่เราไปซื้อกับของเขาอีกนะคะ ชมตัวเองหรือเปล่าเนี่ย ป้าลักษณ์เนาะ
อย่างวะ
เนาะตัวเองทำมาดีทั้งนั้นแหละเนาะใช่ไหมเพื่อน ก็นี่ลูกใหญ่มากๆเลยนะคะมันเป็นความภูมิใจเล็กๆ ของผู้หญิงวัยเกษียณคนหนึ่งแล้วอยู่บ้านนะทำอะไรได้สำเร็จค่ะแล้วชุดนี้ป้าลักษณ์ปลูกเพราะอะไรคะป้าลักษณ์ปลูกเพราะว่าป้าลักษณ์ เลี้ยงเชื้อจุลินทรีย์ตัวหนึ่งเอาไว้ปราบ พวกเชื้อราเชื้อแบคทีเรียค่ะชื่อว่าน้อง BS ค่ะ ดินชุดนี้เป็นดินที่มีเชื้อรานะคะ เต็มเต็มเลยนะคะดินเชื้อราค่ะชุดนี้ป้าลักษณ์ก็เอามาปลูกเลยปลูกแตงโมแล้วก็แตงโมแตงญี่ปุ่นในชุดนี้แล้วก็เมลอนเนี่ยค่ะ ปรากฏว่าป้าลักษณ์ว่าประสบความสำเร็จประมาณ 70% นะคะ ได้นะคะ ประมาณ 70%เลยค่ะ แล้วต่อไปป้าลักษณ์จะทำเป็นองุ่นนะคะ ตรงนี้ทำเป็นอนาคตจะกลายเป็นส้มองุ่นนะคะเพื่อนๆ นี่ป้าลักษณ์จะให้ดูเลยนะคะ นี่ป้าลักษณ์ปลูกแซมมานะคะ ตรงนี้จะเป็นแตงโมใช่ไหมคะ ช่องกลางป้าลักษณ์เห็นไหมคะ นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ น้ององุ่นป้าลักษณ์ปลูกแซมมาแล้วค่ะ ไซมัสแคท ให้ดูตอนต่อไปนะคะ เพื่อนๆ ติดตามป้าลักษณ์ตอนต่อไปนะคะ ฝากกด Subscribe กดติดตามด้วยนะคะ ช่องป้าลักษณ์เกษตรรอบบ้าน สวัสดีค่ะ